คุณมาไม่ทันเมื่อกี้ผมไป สิบเค แล้วนะอ่ะเล่าให้ฟังต่อคราวนี้เขาก็เจอ คือพูดง่ายๆว่า คำว่าเจ้าที่แรงในที่นี้คือถ้าท่านมีอำนาจมากท่านมีอำนาจมาก แล้วก็คือถ้าดีก็ดีเลยแต่ถ้า ร้ายท่านก็มีพลังเยอะอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็กลัวเหมือนกันแล้วตอนแรกเราก็กลัวแต่ว่าเราก็เราก็อยากอยู่บ้านหลังเนี้ยเราก็เลยแบบขอท่านอย่างเงี้ยว่าขอให้เราอยู่เราแบบมีความสุขเชื่อไหมเราอยู่มาจะสิบปีเราก็มีความสุขมากเลยนะแล้วเราก็แบบ เราก็ พอมีพอกินอ่ะคือไม่ได้ลำบากอะไรเลยณจุดที่วันแรกที่เข้ามาบ้านหลังเนี้ย จนถึงวันเนี้ย คือก็ไม่ได้ ไม่ได้ลำบากเลยอ่ะเออก็อยากกินอะไรก็ได้กินอยาก ทำอะไรก็ได้ทำก็มีความสุขอะไรเงี้ยโชคลาภนะฮะ วันที่มาทำบุญบ้านครั้งแรกอ่ะ ก็ออกเลยงวดนั้นเลย เอออะไรอย่างเงี้ย ก็ ดูเกมรักลวงเหรอครับขอบคุณครับดีเลยวันนี้ใช่ไหม พี่ป๋อดูแลตัวเองดีมากที่จริงเดี๋ยวจะไปวิ่งนะเนี่ย ไปวิ่งก่อนแป๊บหนึ่ง เสียงเสียงอีตะไคร้อ่ะร้องทั้งวัน นกนี่มันชอบร้องตอนเช้ากับเย็น คนเป็นโรคกระเพาะถามคุณหมอก่อนดีกว่าฮะ ถามคุณหมอก่อนดีกว่านะจริงๆแล้วเนี่ยผม มาเดินชมสวนหน่อย เดินชมสวนหน่อยค่ะ อยากดูตะไคร้ชมสวนได้ครับไปเดี๋ยวพาชมสวนหน่อย เออ มาถึงจุดที่ใคร อยาก ทำอันนี้ก็เป็นพื้นที่ของที่บ้าน อืม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น สระว่ายน้ำ ที่ ไม่ค่อยได้ว่าย เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ อืมตึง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  เอ่ออันนี้อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะมึนหัวซะก่อน อันนี้ก็เป็นบึง บึงประมาณน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยไร่อะฮะตรงนี้ บึงริมน้ำ นู่ไปนู่นเลยเห็นไหมฮะ เป็นบึงปิดนะครับ ลงไปพายเรือเล่นได้ไหมได้ครับแต่ผมก็ไม่เห็นมีใครทำกันนะ เหมือนเขาก็ แต่จะได้อารมณ์ของความแบบ ชิวๆอ่ะ แล้วนี่ ดูนะเต็มเลยเนี่ย พิราบเต็มเลยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนี่ นกพิราบเห็นไหม ชอบจริงๆแฮะ ไป ชอบมาขี้ มีตัวนี้อีกตัวอุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับขอโทษครับเอาแล้วเด็กๆอ่ะ พร เด็กๆตื่นยัง ตื่นแล้วใช่ไหมโอเคครับ อ่ะ นี่นกพิราบอีกตัวไป อุ้ย จุดประทัดเลยพี่ป๋อมีเวทมนต์ นกเยอะ อันนี้ก็ เผา เผา มิสลิวมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีสมบัติ อินฟูท่านหนึ่งรู้จักไหม ไลฟ์สดตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นกรงนกนะฮะขอแนะนำต้อนรับเปิดตัวคุณ มะพร้าวนะฮะ เป็นนกของคุณเอเขาครับมะพร้าวก็ ไม่พูดไม่จานะฮะเขาบอกว่าตอนซื้อมาก็บอกว่าเป็นนกที่พูดได้ นะครับผม ตอนนี้ใบแดกเลย นะ <laughs> พูดขอโทษขอโทษ อ่ะขอโทษนี่ วันวัน อ่ะและส่วนตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเกลียดผมมาก ฟอพัดเนี่ยไอตัวเนี้ยมันไม่รู้เป็นอะไรดุจิ๊บเป๋ง กัดแบบบินเข้าไปบินกัดโอ้โหแล้วมันกัดแบบนั่นและนี่ขอต้อนรับไอตัวนี้ ตะไคร้คุณตะไคร้ เนี่ยนะมาแล้วมาแล้วมาแน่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 จะกัดแล้วจะกัดแล้วอันแน่แม่ใช่ไหม นิ้วแย่ไม่ได้เลยมันจะกัดเลยฟอพัดดุเหรอเออทำไมมันดุจังเลยฟอพัดเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะจะกัดคนอื่นเขาอีก ฟอพัดทำไมมันดุขนาดเนี้ย ตอนแรกผมนึกว่าเป็นนกตัวเล็กๆแล้วแบบว่า เกลไม่มีครับ มือของคุณป๋อ บ้านที่บ้านก็ไล่มันดุมากมันดุแบบดุแบบ ใครอยากได้ไหมผมให้ เลี้ยงรวมกันก็อยู่กันมาเนี่ยหลายปีแล้วครับเลี้ยงรวมกันได้อันนี้นกผมครับ อันนี้นกคุณเอเขา นี่มะพร้าว นี่คือนกผม นี่นกเทา ดุมากดุมากเห็นไหมมันจ้องจะกัดท่าเดียวแอะ อะไรอะไรอะ อะไร เฮ้ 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 เหือ หางปีละเฮ้ อืม อ่ะ อ่ะ สู้เหรอ อ่ะอ่ะสู้เหรอกลางปีกหน่อยฮะ เอ๊ะ เอ๊ะ พูดสิพูดหน่อย เออพูดนิดนึงพ่อป๋อ พ่อป๋อหล่อมากสุดยอด พูดหน่อยเอาแต่จริงต้องพูดกับมันบ่อยๆนะเอา เออเออ อ่ะพูดหน่อยสิพูดหน่อย งงนะต้องพูดด้วยบ่อยๆใช่ไหมไม่พูดเลยใช่ใช่เราไม่ได้เราอาจจะเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงเขานอกบ้านด้วยล่ะครับเลี้ยงเขานอกบ้านแล้วก็ ไม่ค่อยได้พูดกับเขาเคยเลี้ยงในบ้านครับบ้านพังพินาศหมดเลยสายไฟขาดโซฟาเป็นรอยรอยกัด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 ทุกอย่างวอลเปเปอร์หลุด บ้านคือถ้าให้นกอยู่คน คนน่าจะโดนไฟดูดตุยซะก่อน ก็เลยเชิญ เชิญคุณพี่เขาอยู่ข้างนอกดีกว่า นะฮะ ตะกร้าค่ะตะกร้าค่ะ ในบ้านพี่เจนอีกไหม ไม่แน่เหมือนกันฮะอาจจะไปอีกนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันมันก็มีสินค้าติดต่อมาให้แบบ ไปบ้านเจนนี่อะไรเงี้ยเออกำลังพิจารณาอยู่ว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับผม ฝึกพูดกับเขาทุกวันใช่ไหม ฝึกพูดกับเขาทุกวันจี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  จักรจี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  รอเม็ดฟู่ตะกร้าค่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ สิบเค อะ จอดสิบสอง สิบเอ็ดจุดเก้า เค เมื่อกี้ สิบเอ็ดจุดเก้า เค เรื่องเจ้าที่จบยัง ยังไม่จบยังไม่จบลืมไปแล้วเนี่ยก็ทำตามที่ลูกค้าบอกไงลูกค้าอยากได้อะไรผมก็พาไปอยากมาดูกรงนกผมก็พามาดู เมื่อกี้ละ สิบสองจุดหนึ่ง เค เลยเหรอ โอ้ ลูกค้าดูห่างเหินต้อง เอฟ ซี มีคนบอก สิบสองจุดหนึ่ง เค เยอะมากฮะเยอะมากจริง เดี๋ยวไปวิ่งดีกว่า สิบสองจุดหนึ่ง เค เหรอ มันไม่ใช่เพราะอะไรเลยครับเพื่อนๆ อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณวินชี่ขอบคุณครับ มันไม่ได้ว่าผมเก่งไม่อะไรครับมันเป็นแค่ว่าระบบมันรู้จักผมแล้วอะเหมือนเราสนิทกับใครหรือเราไม่สนิทกับใครอะ เหมือนเรามีเพื่อนอะ เรามีเพื่อน เรามีเพื่อนอะแต่คนเนี้ยอาจจะยังไม่สนิทอะมันก็ ความสนิทมันก็ระดับหนึ่งแต่วันเนี้ยผมว่า TikTok เขาก็รู้จักผม มากขึ้น เขาเริ่มนำส่งเพื่อนมาให้ผมมากขึ้น มันก็เลยเป็นเช่นนี้มันเกิดจากการที่ผมทำบ่อยๆมันเกิดจากการที่ผม ผมว่ามันมาจากความขยันนะส่วนหนึ่งผมผมไม่ได้บอกว่า ผมดีเลิศอะไรนะคือการทำบ่อยๆก็คือ คือขยันนั่นเองนะฮะ ถ้าเราขยันนะมันก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็ขยันเพื่อนๆถ้าเกิดแบบว่าอยากคิดว่าจะทำให้รู้จัก TikTok ให้ได้ก็ต้องสร้าง หาทางสร้าง engagement สร้างการมองเห็นสร้างความสม่ำเสมอ ให้เกิดขึ้นให้ได้ เพราะเพราะเพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดเรามีความ สองจุดหก เอ็ม มาปังมากโอ้โหหัวใจ สองจุดหก แล้วฝากเพื่อนๆกดให้ครบสามล้านได้ไหมจ๊ะ ครบครบสามล้านได้ไหม กินดีค่ะเม็ดฟูถ้าเราทำสม่ำเสมอเพื่อนๆมันเกิดขึ้นจริงๆตอนนี้สมมติคนดู สามจุดสาม เค ในตอนเช้าผมว่าคนดูเยอะมากนะ แค่นี้ก็เยอะมากแล้วเพื่อนๆ นึกออกไหมเมื่อกี้มันขึ้นไปเกือบ สิบสอง เค ก็เท่ากับว่ามันนำส่งผู้คนเยอะมากมาย ตอนนี้มันเกิดการเชื่อมโยงครับความเชื่อมโยงคือการที่เพื่อนๆเนี่ยพิมพ์เข้ามาทักทายก็เป็นการเชื่อมโยงแบบหนึ่ง เคาะหัวใจหรือส่งสติกเกอร์ส่งของขวัญอะไรมานิดๆหน่อยๆไม่ต้องแพงฮะส่งดอกกุหลาบดอกกุหลาบอะไรมาเนี่ยมันเป็นการเชื่อมโยงเราทั้งนั้น เหมือนกับผมอะไปเชื่อมโยงกับน้องเจนนี่ engagement ต่างๆมันก็ไหลมาทางนี้ด้วยเหมือน TikTok เขารู้จักหน้าเจนนี่อยู่แล้วเขานำส่งลูกค้าให้เจนนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครที่ไปร่วมกับเจนนี่ TikTok ก็จะจำได้เหมือนกันผมว่ามันเป็นแบบนั้นอืม กล้องสวยมาก กล้องโทรศัพท์ธรรมดาเลยครับผม อยากหน้าเด็กเหมือนพี่นี่พี่แก่แล้วลูกเอ้ยห้าสิบเอ็ดละ บรรยากาศดีมีเสียงนกใช่ครับเวลาผมว่าคนเราทำงานเหนื่อย ก็ต้องมีความสุขจากการอยู่บ้านด้วยนะ บ้านเนี่ยสำคัญมากเป็นพื้นที่พักผ่อนเป็นพื้นที่เป็นมุม safe zone ของของเราอ่ะเพราะฉะนั้นการเลือกบ้านครั้งนี้ก็เป็น สมมติบ้านหลังเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายในชีวิตของผมแล้วล่ะที่จะ เพราะผมมีปัญญาซื้อได้ตรงเนี้ยก็เต็มที่แหละ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถามผมอ่ะ ก็คือผมก็คิดว่าเราทำงานมาหนักเวลาเรานอนเราอ่ะเราต้องนอนสบายเราทำงานมาหนักเรากลับบ้านเราต้องมีความสุข ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะเออ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญกับการพักผ่อนมาเป็นอันดับหนึ่งก่อน งานน่ะใครก็อยากทำเงินใครก็อยากได้ แต่ถ้าทำไปแล้วแบบกินอยู่ก็ไม่ดีหลับนอนก็ไม่ดี ก็ ไม่ได้แต่ไอ้คำว่าดีของผมอะมันต้องมาพร้อมกับความพร้อมด้วยนะ เราต้องมีทุนทรัพย์เราต้องมีความพร้อมมีความมั่นคง ในเรื่องของ บางเจ้าที่ในเรื่องของ รายได้กับรายจ่ายเราอะเราต้องสมดุลมันให้ได้อะถ้าคุณจ่ายได้ คุณมีรายรับดีคุณจ่ายได้ก็ทำไปครับคุณจะซื้อคุณจะซื้อ มหาศาลขนาดไหนก็ได้ ถูกป่ะ อืมแต่ถ้าคุณแบบ แต่ถ้าคุณมีรายรับน้อยลง การซื้อของแพงๆหรือในซื้อของที่ต้องในระบบผ่อนเพื่อให้ได้ของมา อันนี้ก็อันตราย และอีกหนึ่งสิ่งคือที่พี่ป๋อถือก็คือเรื่องของ สมมุติการทำผลิตภัณฑ์เนี่ย คือเรื่องความปลอดภัยนี่มาอันดับหนึ่งเลย หน้าเด็กกว่าตอนเล่นละครอีกเหรอจริงเหรอ เฮ้ย ความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งเลย เราถึงแบบมีสินค้าที่มาจากเยอรมัน เพราะว่าเยอรมันเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเขามีมาตรการการตรวจเช็คมากมายกว่าสินค้าจะออกจากโรงงานได้แต่มันรอนานเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆนึกออกไหมมันรอนานมาก สองถึงสามเดือนนะเพราะฉะนั้นเราต้องสั่งต้องแบบ เราต้องสั่งจากโรงงานที่เยอรมันกว่าจะบินมากว่าจะสั่งกว่าจะผลิตได้เขามีมาตรฐานการผลิต อยู่ปทุมครับผมอยู่ปทุม ขอบคุณมากคุณบุตรส กรป่ะทำไมข้างหลังเคยปีนไหมเคย พี่อะเคยปีนดิ ยอดคนดูดีมากครับ สามจุดศูนย์เค ข้างหลังตกปลาได้ไหมไม่ได้ เรากินวิตามินจากเยอรมันของดีใช่ครับ แต่เดี๋ยวนี้ต่อไปช่องพี่ป๋อเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะต้องเออขออนุญาตพูดไปเลยแล้วกันสำหรับแบรนด์ไหนก็ตามแต่หรือใครอะที่อยาก อยากจะมาติดต่อช่องพี่ป๋อเนี่ยหนึ่งสิ่งก็คือ ต้องบอกเลยนะฮะว่า คือช่องพี่ป๋อจะเป็นช่อง แนะนำสินค้าเป็นช่องเอ่อ สำหรับแบรนด์ที่อยากจะแบรนด์ใหม่ๆหรือแบรนด์เก่าก็ได้ที่อยากจะ สร้างการมองเห็นสร้าง engage สร้างอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ ติดต่อเข้ามาแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะการไลฟ์แล้วคาดหวังที่จะได้กำไรในการไลฟ์ตอนนั้นคาดหวังที่จะได้ยอดขายเยอะๆกับการไลฟ์เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องให้มองหา เจ้าที่เขาไลฟ์เก่งๆกว่านี้เพราะว่าพี่ป๋ออ่ะ ก็จะพยายามควบคุมในเรื่องของ ของสิ่งที่อย.ให้ปฏิบัตินะครับผมสิ่งที่อย.เขา เออกูมาแล้วนะ